สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ลูกค้ากับยุ้ย Ford PRODEE นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ค่ะ ยุ้ยก็ไม่พลาดนะคะ ที่จะมีโปรโมชั่นดีๆ หรือว่าตัวรีวิวรถสวยๆนะคะ มารีวิวให้กับคุณลูกค้าเนี่ยได้ดูได้ชมกันอีกแล้ว นั่นก็คือเจ้าตัวกระบะ XL Plus นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองซึ่งยุ้ยต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าเจ้าตัว XL Plus เนี่ยจะมีแต่ตัวเกียร์ธรรมดานะคะ จะไม่มีตัวเกียร์ออโต้นะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว อ่า สี่ประตูนั่นเอง งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ลูกค้าเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้เนี่ยยุ้ยแต่งชุดแต่งฟรีๆอะไรให้กับคุณลูกค้ากันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะ ลูกค้าที่ตัว อ่า ด้านหน้านะคะ แบบชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะแล้วก็ติดตั้งเจ้าตัวไฟ แอล อี ดี ให้ด้วย สาม จุด มาพร้อมกับตัวไฟมัสแตงนะคะ ลูกค้า แล้วก็ใส่ในส่วนของตัวไฟตัว C ให้ด้วย แล้วก็สำหรับตัว XL Plus ตัวนี้นะคะ ลูกค้ายุ้ยติดตั้งตัวไฟตัดหมอกให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราดูกันแบบเต็มๆนะคะ แล้วก็ขยับขึ้นมาดูด้านบนนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นในส่วนของตัวสกู๊ปฝากระโปรงค่ะ ตัวนี้เป็นสกู๊ปแบบหน้าแรดนะคะ ลูกค้าเป็นสีดำเงาตัดกับดำด้านค่ะ ก็เพิ่มความสวยงามแล้วก็โดดเด่นนะคะ ให้กับตัวด้านหน้าของตัวรถนั่นเอง เดี๋ยวเราขยับมาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ลูกค้าตัวนี้ยุ้ยก็ติดตั้งตัวครอบไฟหน้าให้ด้วยนะคะ ทั้งครอบไฟหน้าแล้วก็ครอบไฟท้ายเลย แล้วก็ในส่วนของด้านข้างเนี่ยที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์นะคะ ลูกค้ายุ้ยก็ติดตั้งตัวแม็กพร้อมยางนะคะแฮนด์คุกขอบ สิบหก ค่ะ แม็กตัวนี้ก็เป็นแม็กลายดอกไม้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยตัวแม็กตัวยางว่าชอบสไตล์ไหนแบบไหนมาพร้อมกับตัวซุ้มล้อนะคะ ลูกค้าแบบขนาด หก นิ้วค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ลูกค้าที่เห็นเด่นชัดเมื่อสักครู่นี้เลยก็จะเป็นในส่วนของสติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์ตัวนี้ลูกค้าเลือกได้นะคะ ยุ้ยมีหลายแบบหลายลายให้เลือก หรือไม่ว่าลูกค้าจะออกแบบมาเองก็ได้ ตัวครอบมือจับเบ้ารองมือจับนะคะ ยุ้ยก็ติดตั้งให้พร้อมใช้งานเลย เพื่อกันรอยขีดข่วนจากการใช้งานนั่นเอง ตัวฟิล์มนะคะ ตัวกันสาดแล้วก็ราวหลังคา ยุ้ยก็ติดตั้งให้พร้อมใช้งานเลย แล้วก็เดี๋ยวเราขยับมาดูด้านท้ายกันนิดนึงนะคะ ลูกค้า ในส่วนของช่วงหลังของตัวรถนะคะ ลูกค้าที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์อีกเหมือนกันก็จะเป็นตัว roll bar เหล็กค่ะ ของ Outlander นั่นเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีไฟดวงที่สาม ให้ด้วย อ่า แล้วก็ในส่วนของทางด้านท้ายนะคะ ลูกค้า ก็จะมีครอบไฟท้ายให้ด้วยที่ยุ้ยติดตั้งให้ แล้วก็ครอบมือเปิดฝากระบะท้าย แล้วก็เบ้ารองฝากระบะท้ายแบบปลายดาบนะคะ ก็เพิ่มความสวยงามให้กับช่วงด้านหลังมากยิ่งขึ้น แล้วก็ที่เห็นเป็นจุดเด่นเลยค่ะ ลูกค้าเรียกได้ว่าเป็นพระเอกอีกตัวหนึ่งของเราก็คือเจ้าตัวกันชนท้ายเหล็กนะคะของ Outlander อีกเช่นกัน มาพร้อมกับห่วงลากจูงนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้จริงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพโดยรวมของเจ้าตัวรถกระบะคันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ว่าแต่งออกมาได้สวยเท่ขนาดไหนนะคะ ค่ะก็เป็นไงกันบ้างคะลูกค้าสำหรับเจ้าตัวกระบะ เอ็กซ์ แอล Plus คันนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าแต่งออกมาได้สวยเท่แล้วก็ดุดันมากๆเลย ซึ่งก่อนจะจากกันไปนะคะ ยุ้ยขอย้ำว่าพวกชุดแต่งพวกนี้นะคะ ยุ้ยแต่งให้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ก่อนจะจากกันไปค่ะ ยุ้ยขอฝากช่องทาง YouTube ของยุ้ยนะคะ ยุ้ย Ford PRODEE นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็ติดตามให้ยุ้ยนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยุ้ยเนี่ยได้ทำคลิปรีวิวรถสวยๆนะคะ ออกมาให้กับลูกค้าเนี่ยได้ดูได้ชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้หนูก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ